บัดนี้ฟ้าสว่างแจ้งแสงส่องทะลังสีเป็นเลิกงามยำดีดังมานีโสแก้วเปรียบลังเล่าจะเลื่อนแล้วบ่มีแนวสิมองบุญเล่าทั้งสาซื่นล้นจะเลื่อนแล้วคู่สู่คน แต่ว่าตนตัวข้าจิตใจมุนมัวมองสินั่งนอนก็เป็นทุกข์อุกระทมบ่มีแล้วแม้นว่ามีการนอนนอนกินก็บ่เสื่อนยามกลางคืนเคยเที่ยวเว้าปะลมเจ้ากะมวนใจ น้องจักได้บอกให้ความในใจ ส่งให้พี่เขาสิไก่กันนี้เพิ่นบอกคือนางน้องเฮาเคยกินเคยเว้าน้ำกันบ่ได้ห่าง เป็นผัวเมียนอนแนบข้างกันแล้วก็หังไป สงสารลูกแก่นไทยแก้วแม่บุตรตาคำมือ สั่งสิไลละนี้พี่บอกคืนมาบ้านคิดเห็นยามกินข้าวแลงง่ายน้องกะแตงถึงยามแลงและเศร้าได้หอยเจ้าเข้าบ่อนนูน ไอ้ได้จอนจากน้องลาห่างได้ไกลนี้สั่งบ่มีว่าจะได้บอกเมียพ่อน้อยนางนี่ทรมานเลี้ยงบุตรตายานบ่ใหญ่ โอ้ย พ่อเจ้าสอนสั่งไว้เป็นแก้วหน่วยงาม ยามเมื่อลูกอยากเข้าแม่ก็แล่นไปหาอยากกินปูกินปลาแม่ก็ไปหาซื้อ คิดเห็นเด้อเข้าเมื่อบิดาเจ้ายังเนา อยู่เดี๋ยวนี้พระพ่อผู้ของเจ้าได้ห่างไกลคำมือ มาดูตนบุตตาคอยผัวนี้ไปต่างถิ่นสัวทาวินอยู่บ่แล้วลูกเมียแก้วได้หำหอน ถึงยามนอนคิดเห็นหน้าตื่นขึ้นมา ก็เป็นห่วงหนักในสวงทุกคำเศร้าคิดน้ำเจ้าอยู่บ่ไหว พี่เอ๋ยสั่งบอกคืนมาสร้างเฮือนเฮาให้มันวุ่งเดี๋ยวนี้พวกพ่อลุงแม่ป้าอาเอื้อยอยู่สบายคิดเห็นน้องได้อายเคยได้ความเฮียงกันสายสัมพันธ์ความมากโลดบ่ไหลทางน้องนางนี่บัวระบาดให้ผัวเพียงทุกเศร้าคำ โอ้ย ใจคิดน้ำมอนตอนแต่น้ำไม้บ่นายสัง กินบ่เป็นเมียกะปอนนอนบ่เป็นเมียกะกอมคันผัวลูกบ่ได้กะจมขึ้นได้ซอยแห้งบาดในไก่ไล่น้องความเดียวกะบ่สร้างเมีย เด้อ โอ้ ยนั้นจำจากน้องหนีไปอยู่แดนเขาไปนางมัวเมาอยู่ผู้เดียวบ่มีคู่ พี่เอ๋ยเสียตกไปเป็นคอยของเขาให้อายตาวมา เด้อ อย่าได้เพิ่นเที่ยวดินดินนั้นบ่แม่นลาวให้ไอ้กับเต้าบ้านคืนสู่เฮือนเฮาสายกลับคืนมาบุตรีกลับขึ้นมาบุตตาลูกเมียอยู่ทางบ้านเมียนี่นอนขึ้นฝันฝันไป ว่าได้ห่วมอายสิไป อยู่รวมนอนรวมความผู้ใด คันได้ยินเสียงน้องตาลเอื้อนพี่สุดเพียง ให้กลับคืนมาสาบ่มีนางสิคงเจ้า คิดเห็นยามกินข้าวพาแลงน้องกะแตงคิดเห็นคำอายเว้าตอนสิเข้าบ่อนนอ นถึงยามแลงลูกกายตกกลางคืนเมียกะจม น้ำนี้ เดี๋ยวนี้เพื่อแต่ผ้าห่มกวางนอนได้บ่ยิ้มตา แสนว่าเกินยากซาแสนนายดีนะ ไผมาว่าจะใครพี่สายลืมน้องคิดเห็นเด้อคิดเห็นนะคิดเห็นบ้านเฮือนซานยังคือเก่าคิดเห็นห้องได้อายได้จาเว้าว่าโตกันยามไม่จำจากนานแก้วบ่ทรงกระแสแสงสายไฟไกลทองแดงคำมาบ่มีแจ้ง เมียนี่แสนสิไฟ น้ำตา จากแสนที่อายบ่เบิ่ง โอ้ เห็น แต่ฟ้ามืดกุมความน้องอยู่เฮือนแสนน้องเกิดออกหอนนอนนั่งบ่เป็นสุขโศกระทมกับความทุกข์หำขานิ่งแต่น้ำอายสายนี้ไปไกลข้างบางไหล ป่าปอยป่าลูกยัง อ่อนน้อยบุตตาแก้วพอบ่มี ยามเมื่อบุตรตายหลายคำเมื่อหน้าพอ โอ้ อยากมีพระพ่อเจ้าได้นำเลี้ยงเบิ่งแยงลูกถามว่าบิดาเพิ่นตายแล้วหรือหากว่าไปทางใดให้แม่ไข ว่าจะว่าหมายมันแจ้งแห่งขนิ่งอุกเอาอยู่ในสวงสีมังมุน แม่นี่เว้าบ่ได้ น้ำตาย้อย ว่ายาวลู ยน้องพอเจ้าจำจากแล้วไกลห่างเฮานี่คำเอ่ยโอ้ยอายนั้นฟังความพี่บ่เต้าคืนมาบ้านยามเมื่อไปไกลข้างคำนางสั่งบ่สร้างลูกเมียเด้โอ้ยน้องของคอยอยู่บ้านเวลานี้ก็แก่ยาวอายเสียไปเลยบ่อยกลับคืนมาก่อนสาเด้อเจ้าสิไปอยู่บ้านดินนั้นบนใดคันได้ยินเสียงน้องตาในอายเต้าขึ้นมาสาเมียขอวอนเส้นสายอวยขึ้นมาบ้านคันบ่รู้ตนเมียไกสงสารบุตรตาผู้ยังอ่อนแน่เนื้อลูกเขายังอ่อนน้อยขอวอนเจ้าให้เต้าคืนนานาพี่เดิม